นี่ค่ะทุกคน นะคะ ลมพาฝนมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลมกำลังพัดอยู่นะคะ พาฝนมาด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนะ ลมก็มาเรื่อยๆแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ยังสว่างอยู่เนาะแต่ด้านนี้ค่ะ นี่ดู ลมมานะคะ ฝนก็มาด้วยค่ะทุกคนนะคะ นี่ นะคะ นี่ เขาพาฝนมาด้วยนะคะ ลมเนาะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมืดหมดแล้วตอนนี้ก็ ด้านนี้นะคะ ดูนู่น ด้านนู้นเริ่มมืดแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ นี่ ลมมาค่ะนู่นโอ้ พาฝนมานะคะ ลมพาฝนมาค่ะ นะจ๊ะ เนาะ นะ เริ่มมืดแล้วค่ะ ดู นี่ค่ะ แต่จะตกเยอะหรือเปล่ามันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือ ลงมาทีไรสักพักเดี๋ยวฝนก็มาอย่างเงี้ยนะคะ สังเกตช่วงนี้นะคะ ทุกคน นี่ นะคะ มืดแล้วเริ่มมืดแล้วนะคะ นี่ นะ เนาะ นะ เดี๋ยวก็อาจจะตกอะไรนะ อาจจะตกอาจจะไม่เยอะเนาะคือเหมือนกับฝนไล่ช้างอะ่ะ พอลมมานะลงเม็ดแล้วค่ะ เห็นไหม พาฝนมาจริงๆลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน นะ ลงเม็ดแล้ว ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน ปอแปะปอแปะแล้วค่ะ เห็นไหมเขาพาฝนมาอย่างเงี้ย แล้วสักพักหนึ่งก็จะ สักพอลมเงียบนะนี่ขนาด มีแดดนิดหน่อยนะ ฝนลมเอาฝนมาด้วยนะขนาดมีแดดนิดหน่อยนะ นี่ เนี่ย มีแดดอยู่นะเนี่ยฝนยังตกเลย เพราะลมพามาค่ะนี่ ตกละ เมื่อกี้ลมนิ่งๆเมื่อกี้ลมยัง พัดอยู่เลย ฝนมาตกแล้วค่ะ นะ มาก็มืดนิดนึงนะแล้วพอ แดดออกก็ตกแล้วดู นะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ฝนตกแดดออกไปด้วยอีกต่างหากนะวันนี้นะเอาเข้าไป นะ ลมก็ยังพัดอยู่นะทุกคนดู <laughs> โอ้ย นะ นี่ ฝนก็ตกลมก็พัด แดดก็ออกเอาเข้าไป เอาเข้าไปจ้า นะ ครบเลยจ้าวันนี้ ครบนะจ๊ะ ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังนะ เหมือนในเพลงที่บอกเลยอ่ะ นะ เหมือนเพลงที่บอกเลยอ่ะนี่แสดงว่าลมพาฝนมาจริงๆค่ะ นะพอลมมาปุ๊บฝนมาเลยแดดก็ยังออกอยู่ ครบจ้า นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่กดติดตามนะคะที่กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆจ้า นะฝนตกแดดออกของจริงอ่ะทุกคนนี่ค่ะ